สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับความผิดคนอื่นเท่าภูเขา นะแต่ความผิดของตนเนี่ยเท่าเส้นผมนะภาษิตนี้เนี่ยมันแปลความหมายอย่างไรนะถ้ามองในแง่ของธรรมะนะครับ เพราะฉะนั้นภูเขาใหญ่โตอลังการและหนักถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นความผิดของคนอื่นเนี่ยเท่าภูเขาว่าอะไรครับ แปลว่าเราไม่ปล่อยวางนะเราไปเพ่งโทษผู้อื่นนั่นเองนะบางคนไปเพ่งโทษไปจับผิด นะเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับนะก็เอามาเป็นเรื่องใหญ่โตอ่ะพูดง่ายๆนะพอเขาทำผิด นะเรื่องราวของเขาก็ใหญ่โตจนกลายเป็นความโกรธของเรานะจากไอ้เรื่องหนักที่เป็นภูเขาอยู่แล้วนี่ก็เป็นภูเขาไฟระเบิดเลยนะก็ระเบิดความโกรธนะความไม่พอใจ นะบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับนะที่เราเห็นกันนะเรื่องราวในครอบครัวก็ดีในคนรักก็ดี นะครับใน เพื่อนกันเองก็ดีนะคนในสังคมก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ เขาเรียกว่าเพ่งโทษผู้อื่นอยู่เสมอๆนะแล้วมองไม่เห็นนะความผิดของตนเองนะโทษคนอื่นหมดอะพูดง่ายๆนะคนอื่นผิดหมดอะ ความผิดคนอื่นเท่าภูเขานะพอไม่ได้ดังใจขัดใจเนี่ยก็ระเบิดความโกรธความโมโห บางทีก็เกิดเป็นความรุนแรง ทางคำพูดนะเปลี่ยนจากความรุนแรงทางคำพูดก็เป็นการทำร้ายกันนะทำลายทรัพย์สินก็มีนึกภาพนะครับลักษณะแบบนี้แหละครับเขาเรียกว่า มันเป็นความหลงแบบหนึ่งมันเกิดจากอัตตาตัวตนนั่นเองนะความหลงนะเราจึงมองเห็นเพ่งโทษคนอื่นนะครับความผิดคนอื่นเนี่ยเท่าภูเขาเลยนะแต่ความผิดของตนเองเนี่ยนะเท่าเส้นผมก็เส้นผมมันเบาขนาดไหนล่ะครับนะลมพัดมันยังปลิวเลยใช่ไหม แต่ไม่เคยมองเห็นความผิดของตนเองนะความผิดด้านไหนความผิดของการเบียดเบียนคนอื่นเขานะความผิดของการทุจริตนะความผิดของการทำสิ่งชั่วร้ายใส่คนอื่นเขานะก็มักจะมองเห็นความผิดของตนเองเนี่ยนะเท่าแค่เส้นผม เส้นผมที่ปลิวได้นั่นแหละครับเส้นผมที่เรามือหยิบจับขึ้นไปได้นั่นแหละครับ นะเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือลักษณะนะในทางธรรมะเขาเรียกว่ามันมีอัตตาตัวตน นะก็คือยึดอัตตาตัวตนเหนียวแน่นหลงในอัตตาตัวตนอย่างเหนียวแน่น นะครับว่าตัวเองเนี่ยไม่ผิดนะตัวเองดีนะแต่คนอื่นเนี่ยผิดหมดเลยมองเห็นทุกคนเป็นความผิดหมด แล้วความผิดของคนอื่นนี่หนักด้วย หนักด้วยทำให้โกรธด้วยโกรธไม่พอบางทียังแค้นนะแค้นพยาบาทอีก นะครับมันเกิดจากความหลงในอัตตาตัวตนความหลงในขันธ์ห้านั่นแหละครับนะเพราะฉะนั้นภาษิตนี้จึงเปรียบเทียบในทางธรรมะนะว่าความผิดคนอื่นเนี่ยเท่าภูเขา แต่ความผิดของตนเนี่ยเท่าเส้นผมเห็นไหมครับบางคนนี่ไปทำร้ายคนอื่นเอาอาวุธไปทำร้ายนะไปเบียดเบียนบางทีไปฆ่าฟันเขาเนี่ย นะเพราะว่าอะไรโกรธนะเห็นคนอื่นทำผิดแล้วเป็นเรื่องใหญ่โตโกรธมากนะแค้นมากนะก็ลงมือทำร้ายเขาหรือความเห็นแก่ตัวจัดเห็นไหมนะการโกงเขานะการทุจริตคอร์รัปชันการหลอกล่อลวงเขาเห็นไหมเดี๋ยวนี้ มีเยอะแยะเลยนะเราก็ เห็นนะว่า พอตัวเองทำผิดอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องร้ายแรงแต่กลับไม่เห็นโทษในตัวเองนะครับการผิดศีลผิดธรรม นะความเห็นแก่ตัวจัดนะการทำร้ายผู้อื่นการ เบียดเบียนผู้อื่นทางทรัพย์ นะหรือว่าการแย่งนะ ไอ้คนรักคนอื่นมานะการหลอกลวงล่อลวง คนรักนะ บุตรธิดาคนอื่นนะมาอย่างนี้ก็มี นะหรือว่าเรื่องของการโกหกนะเพื่อตัวเองได้ประโยชน์ นะครับนะคือคนอื่นโกหกตัวเองไม่ได้นะแต่ตัวเองโกหกคนอื่นได้ นะเขาเรียกว่าทุกคนอื่นโกหกเนี่ยโกรธมากเลยนะแล้วความผิดคนอื่นเนี่ยเท่าภูเขา แต่พอตัวเองโกหกนะตัวเองใช้เล่ห์เพทุบาย นะกับผิดเป็นถูกกับถูกเป็นผิดนะเพื่อผลประโยชน์ตัวเองความเห็นแก่ตัวจัดเนี่ย นะกับมองไม่เห็นความผิดของตน นะก็ใช้ชีวิตสบายๆนะ จากการที่เพ่งโทษผู้อื่นนะกล่าวโทษผู้อื่นอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือแม้แต่บางคนเนี่ยนะครับ นะเรียกว่าค้ายาเสพติด นะครับเขาเรียกว่าสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ นะทำให้ผู้อื่นเสพนะของมึนเมาทั้งหลายนะพวกอบายมุขทั้งหลายพวกพนันออนไลน์ทั้งหลาย นะสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะตัวเองทำได้นะไม่เห็นว่าเป็นความผิด นะครับแต่ว่าเวลาคนอื่นทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบนะอาจจะขับรถปาดหน้าใช่ไหม หรือว่าจะทำในสิ่งที่บริการเราไม่ชอบไม่ถูกใจโกรธนะบางทีก็ใช้ความรุนแรงนะครับไปตบไปตีเขางี้ก็มี แต่พอตัวเองทำผิดล่ะนะเบื้องหลังเนี่ยจะเป็นคน ขายยาเสพติดนะ ขายของที่ทำให้คนเสียสติไปนะมอมเมานะครับผู้คนอย่างเงี้ย กับมองไม่เห็นโทษตัวเองเรื่องของการผิดศีลผิดธรรม นึกว่าไหมนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือภาษิตเปรียบเทียบเมื่อเทียบกับเรื่องราวในจิตใจเรื่องราวของธรรมะนะครับความผิดคนอื่นเท่าภูเขาแต่ความผิดของตนเนี่ยเท่าเส้นผมนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ